โขทัยได้เป็นมรดกโลกด้วย
วัดมหาธาตุ
นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือศิลปะสุโขทัย
ค่ะ
นะครับที่ ส่งออกมาในรูปแบบศิลปะที่ทำให้ไม่ที่เห็นแล้วสามารถรู้เลยว่าเนี่ยคือศิลปะสุโขทัยจนได้รับการยอมรับคือเจดีย์ทรงยอดดอกบัวตูมซึ่งเป็นการ ได้รับแรงบันดาลใจจากอาณาจักรที่เกิดก่อนสุโขทัยนะครับและอาณาจักรข้างเคียงทั้งหมดจนท้ายสุดมันมาสรุปรวมตัวเนื่องจากประวัติศาสตร์สุโขทัยเนี่ย มันมีช่วงไทม์ไลน์อยู่ประมาณ200 ปี100 ปีแรกเนี่ยก็กว่าจะเรียนรู้พิสูจน์ซ้ำทำซ้ำทำซ้ำตลอดเวลาจนท้ายสุดก็เกิดความลงตัวเป็นเจดีย์ทรงยอดดอกบัวตูมทำไมต้องเรียกว่าเจดีย์ทรงยอดดอกบัวตูมเพราะว่า มีการค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีนะครับอย่างเช่นวัดเจดีย์7แถวที่ศรีสัชนาลัย ศิลปินเนี่ย รังสรรค์ต้องการที่จะทำให้เป็นรูปดอกบัวเลยนะครับมีการฉาบปูนไว้ทำเป็นกลีบเหมือนกลีบบัวตูมถ้าเราลงจาก
อืม
สนามบินมาถ้าสังเกตให้ดีที่สนามบินสุโขทัย
อืม
มันจะมีเจดีย์ทรงยอดดอกบัวตูมตรงนั้นเป็นแลนด์มาร์กอยู่จะเห็นว่าเป็นคล้ายๆกลีบบัวเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นแรงบันดาลใจที่ส่งต่อมาถ้าอะไรก็ตามที่เห็นแล้ว
เข้าไปทาง
พุทธรูปลักษณะนี้เป็นพุทธรูปสมัยสุโขทัย
เข้าทางนู้น อืมค่ะ
นะครับ นี่คือสัญลักษณ์ที่ทำให้สุโขทัยได้รับการยอมรับให้เป็นมรดกโลกด้วยศิลปะสุโขทัย
อ๋อเพราะมีหนึ่งเดียวใช่ไหมคะ
นะครับอย่างเงี้ยเป็นสุโขทัยในหมวดใหญ่คือหมวดบริสุทธิ์คือพุทธรูปก็จะสามารถแบ่งแยกซอยลงไปอีกครับว่า
อืม
แบบไหนอย่างไรแต่ว่าโดยภาพความหมาย หลักใหญ่ใจความก็คือพุทธรูป ศิลปะสุโขทัย
อื
นะครับพระพุทธรูปลีลาเจดีย์ทรงยอดดอกบัวตูมอันนี้คือความเป็นมรดกโลกซึ่ง
ม อืม ค่ะ ลีลาอืม
ในเกณฑ์ของมรดกโลกของยูเนสโกเนี่ยแค่เกณฑ์เดียวเนี่ยความเป็นศิลปะที่ได้รับการยอมรับเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยก็ได้เป็นมรดกโลกแล้วแต่สุโขทัยมัน ยิ่งกว่านั้นก็คือว่าผ่านเกณฑ์ได้รับการยอมรับถึง2เกณฑ์ด้วยกันเกณฑ์ที่2คือเกณฑ์ว่าด้วยการจัดการวางผังเมือง
อืม ค่ะ
และบริหารจัดการระบบการจัดการน้ำ นะครับสุโขทัยเนี่ยและเมืองที่
อืม
ร่วมสมัยกันจะมี pattern ของเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อือฮึ
นะครับในยุคเดียวๆกันก็จะมีคล้ายๆกันหมดแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือว่าสุโขทัยเนี่ย ในยุคปัจจุบันเวลาเราฟังข่าวเราจะเห็นว่าสุโขทัยน้ำท่วมน้ำท่วม
อะฮะ
แต่สิ่งที่พิสูจน์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนวินาทีนี้เนี่ย
อา
สุโขทัยเมืองโบราณแห่งนี้ไม่เคยถูกน้ำท่วมเลย นะครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ท่อระบาย
เพราะว่าสุโขทัยเนี่ยเมืองโบราณตั้งอยู่บนที่ลาดเชิงเขา
เออ อืม
นะครับเราจะเห็นว่าเรามีแนวเขาอยู่ทางด้านทิศตะวันตกและตะวันตกและทิศใต้เนี่ย
อืม
เป็นภูเขาเป็นที่ลาดนะครับทางด้านทิศเหนือและด้านทิศตะวันออกเนี่ยจะต่ำนั้นเป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมถึง
อืม อืม อืม
ถ้าเรานิยามว่า
สวยดี
ทุกคนมีความเชื่อเดียวกันก่อนพูดถึงจะสามารถพูดประวัติศาสตร์สุโขทัยได้ว่า
อืม
ถ้าจะพูดถึงสุโขทัยถ้าเราจะยึด pattern เรื่อง จารึกหลักที่หนึ่งต้องแท้จริงก่อนมีความน่าเชื่อถือก่อนเราจะตีความต่อว่า บริเวณเบื้องตีนอนสุโขทัยคือทางด้านทิศเหนือ นะครับมีพระอาจนะ
อ๋อ
มีปราสาทมีบ้านเล็กบ้านใหญ่มีไร่มีนามีถิ่นมีฐานนั่นแสดงถึงเป็นสถานที่ที่ทำกสิกรรมทำเกษตรกรรม
ค่ะ อืม
ไอ้เรื่องน้ำท่วมถึงเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเวลาน้ำท่วมเนี่ยมันจะมากับอินทรีย์วัตถุแร่ธาตุต่างๆนะครับช่วงหน้าน้ำคนก็ไม่ได้ทำกสิกรรมอยู่แล้วนะครับในน้ำมีปลาในนามีข้าวปลามันก็หลากหลายพันธุ์เนื่องจากระบบน้ำของแม่น้ำยมเนี่ยมาเร็วไปเร็วครับ
อืม อืม อืม
นะครับแต่น้ำจะแช่ขังท่วมตามแหล่งแอ่งน้ำต่างๆท้ายสุดมันก็มีการผสมพันธุ์ปลาท้ายสุดเนี่ยณปัจจุบันนี้สุโขทัยก็ยังเป็นแหล่งที่มีปลาน้ำจืดเป็นแหล่งใหญ่แล้วก็ทำสินค้าแปรรูปลักษณะของน้ำปลาปลาร้าที่ส่งขายมากที่สุดในประเทศไทยด้วยซ้ำ
อืม
นะครับแล้วมันเป็นการตอบโจทย์ว่าทำไมคนสุโขทัยจึงเลือกอยู่บนที่ลาดเชิงเขาห่างจากแม่น้ำยม 12 กิโล เพราะเขาเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติ เพราะว่ารู้ถ้าอยู่ใกล้แม่น้ำยมเหมือนอยุธยาเนี่ยน้ำหลาก
ท่วม
เมืองจะแช่น้ำอยู่ประมาณเกือบ6 เดือน
อืม
ทำมาหากินไม่ได้จึงถอยเมืองมา เมื่อถอยเมืองมาในความนักวิทยาการบางท่านจะตีความว่าเพราะสุโขทัยแห้งแล้งแน่เลยถึงต้องมีสระน้ำคูน้ำต่างๆที่เราเห็นวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปเราจะเห็นว่า ทุกวัดจะมักจะ มีคูน้ำล้อมรอบ